สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาอัปเดตสวนหลังบ้านค่ะ คุณผู้ชม ฝนตกติดต่อกันค่ะ ติดต่อกันฝนตกเดือนสิงหากันยา ถ้าได้ตกตกสามวันสามคืน แล้วก็ตกเหมือนฟ้ารั่ว ชุ่มฉ่ำหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ชื้นแฉะหมดเลย นี่ค่ะ เยอะหมดเลยค่ะ ที่บ้านสวนได้ทำรั้วคือว่ากันน้ำเนาะ เพราะว่าที่แถวเนี้ยมันเป็นที่เอียง เวลาน้ำมาก็จะทะลักมาที่บ้านเราสวนเราเงี้ยค่ะ บ้านสวนก็เลยต้องทำกำแพงกั้นน้ำ แต่น้ำเนาะมันเยิ้มจากข้างบนแล้วมันก็ต้องเยิ้มมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ ปลูกอะไรไม่ได้หรอกค่ะ หน้าฝนเยิ้มนะคะ ฝนตกเยิ้มไปหมดเลยค่ะ ตกมากเมื่อวานนี้ตกเป็นครึ่งวันตกรุนแรง มาอัปเดตมะนาวแดงเวียดนามค่ะนี่ค่ะ บ้านสวนสั่งมาปลูกก็ยังไม่ได้ไปลงปลูกหรอกค่ะนี่ค่ะ ยังไม่ได้เอาไปลงปลูกค่ะ อันนี้เป็นชบาค่ะ ชบาสีเหลืองค่ะ ชำไว้สาม สามกิ่งได้กิ่งเดียวนี่แหละค่ะ สองกิ่งก็เน่าไปเนาะเนี่ยค่ะ เป็นชบาค่ะ ชบาสีเหลือง มาอัปเดต สตอน้อยค่ะเนี่ยค่ะ ที่บ้านสวนเพาะด้วยเมล็ดเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ผักเชียงดา อัปเดตให้ชมบ่อยๆค่ะเนี่ยค่ะพ่อบ้านบอกว่ายังไม่เอาไปลงปลูกหรอกรอให้หมดฝนก่อน ปลายฝนต้นหนาวก่อน เพราะว่าช่วงต้นหนาวเราก็จะหว่านผักเนาะ จะปลูกผักหน้าหนาวกิน เราก็รดน้ำอยู่แล้ว เราก็จะเอาเนี่ยค่ะ ต้นสตอเนี่ยไปปลูก แล้วก็ต้นส้มโอแดงเวียดนามไปปลูกค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ ผักชี ช่วงหน้าฝนนี่มันไม่มีผักอะไรใส่อาหารเนาะ ก็เลยซื้อผักชีมาหว่าน อันนี้หว่านแบบธรรมดาก็ไม่ค่อยขึ้นดีสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นค้างคาวเขียวค่ะ อัปเดตให้ชมบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ โตช้ามาก ถ้าได้โตแล้วเขาก็อยู่คงทนนานค่ะ นี่ค่ะ ค้างคาวเขียว นี่ค่ะ อันนี้หว่านแบบควบแน่น นี่ค่ะ ขึ้นดีค่ะ ตกมากตกทั้งวันทั้งคืนชื้นแฉะอันนี้ก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ้านสวนหวานแบบควบแน่นอันนี้ตากฝนเลยค่ะอันนี้ไม่ได้อยู่ในร่มนะคะนี่ค่ะ ก็ขึ้นเหมือนกันทยอยขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นผักชีค่ะ ทยอยขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นโซนชวนชมค่ะบ้านสวนก็ยกมาไว้ในโซนเดียวกันเลยค่ะนี่ค่ะ โซนชมชวนชมค่ะนี่ค่ะเมื่อเขาสูงยาวเป็นชวนชมโบราณเนาะก็เปียเนาะเปียแล้วก็มัดไว้ให้เป็นช่อสวยงามค่ะถ้าหลายปีไปเขาก็จะเป็น ใหญ่สวยงามนะคะ ค่ะ อัปเดตให้ดู บางอย่างก็งามบางอย่างก็เน่าเนาะมะละกอสองต้นล้มเน่าไปแล้วค่ะ จัดการเรียบร้อยสิ่งที่งามที่สุดก็คือต้นกล้วยนั่นแหละค่ะเป็นกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอม ปลูกไว้เป็นร่มเงาค่ะ ร่มเงาให้สมุนไพรค่ะ เพราะมุมนู้นเป็นมุมสมุนไพรค่ะเป็นมุมสมุนไพรของบ้านสวน ปลูกไว้ค่ะคือปลูกไว้เอาไว้ไปขยายไปปลูกที่บ้านสวนเนาะเอาไว้ไปปลูกที่บ้านสวนค่ะ ผักแพรวงามมากๆค่ะ ผักแพรว มาดู คะน้า คะน้าก็กินด้วยแล้วก็เน่าด้วยค่ะ เน่าตาย ปลูกผักหน้าฝนเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ
อืมมันตู้สวย
เน่าบ้างเก็บไปกินบ้างค่ะ อย่าไปเล่นของยายจ๋าวางวาง
ต้องใจบุก
วาง ครับครับ
แต่บุกกันเราต้องมือสวย
ครับผมของยายจ๋าปลูก
มือสวย
ครับผม
มือสวย
นี่ค่ะ
นี่กาวที่นี่หนำหนำ
วางไว้ของยายจ๋าอย่าไปเล่น
นี่หนำที่นี่นี่หนำจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ย จะปุ๋ยด้วยนี่
นี่ค่ะ โซนขิงชนกระชายแดงขมิ้น
น้อย
งามค่ะหญ้าก็งามค่ะ
ปุ๋ย
ชื้นแฉะ
ก็จะปุ๋ย
วางสิลูกอย่าไปเล่นของยาย
หนามหนาม
ครับน้ำแหลมวางสิอย่าไปเล่นของยายจ๋าสิครับ มา
หนาม
ครับ
หนาม
ครับผมน้ำแหลมหนูอย่าไปจับ อืม
มันจะยิ่งดัง ที่ดังเลย
มานี่มานี่ อันนี้เป็นอะไรของยายจ๋าเนี่ย
จะเป็นดัง
เอออันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้เป็นนมหมักที่ฟอร์จูนกิน กินไม่หมดยายก็เทรวมกันไว้เนาะอันนี้เป็นน้ำมันพืชเก่าเอาไว้ไป ใส่กากมะพร้าวสับ ก่อไฟ
น้ำน้ำมันก็ไปน้ำมันก็ไป
ครับอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอืม
คุณลาบู
โอ้ยดูสิชื้นแฉะหมดเลย
เราจะไปถึงหนากู นะ
พี่ฟอสวัสดีครับก่อนลูกพี่ฟอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีๆอืมไปไปเดินเดิน
จ้า
ไม่เล่นน้ำนะลูกไม่เล่นน้ำอู้
กบไปแล้ว
กบไปแล้วไปเดินเดินพี่ฟอพาชม ชมสวนหลังบ้านมามามาดู
เอามันตก
นี่ค่ะดูสิคะความชื้นแฉะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนชื้นเหมือนอยู่ในป่าดงดิบเลยค่ะ อืมอันนี้เป็น
กบไหม
ต้นนกคุ้ม
น้องลูกกุ้ม
ครับนกคุ้มครับ
เดี๋ยวจะไปต้องลูกกุ้มนี่ได้เลย
ครับอันนี้เป็นกวัก โชโคดค่ะอันนี้
ลูกกว่าก็ต้องตัวก่อน
เออ เออกวักโชโคดสวยงามเหมือนกัน
ตัวตัวก็ตัวก็ไหว
ครับสวยงาม
อุ้ย
ครับ
ตัวไหนยังตัวตัวก่อน
อือหือ
แล้วตัวตัวบ่ต่อย
ดูสิฝนตกมากต้นกระถางต้น ตะไคร้พานน้ำแช่โอ้ย
อูน้ำนะ
กลัวเน่า อันนี้ย้ายออกไปแล้วค่ะดูน้ำแบบว่ามันอุดรู
น้ำน้ำน้ำ
ครับครับ
อุ้ย
อืมชื้นแฉะมากเลยฝนตกมาก นี่ค่ะ อืม อืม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 
อู้บังต่อย
อืมต้นช้อนเงินช้อนทองที่ชำไว้ค่ะนี่นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าเขาติดแล้วนะคะ
เออนี่ก็จิกแล้วต้อง
ครับผม
ก็จิกต้อง
ครับครับครับ
ดูนี่ต้องดอกไม้
ครับ
ต้องดอกไม้ได้ยังไง
ครับผม
ต้องดอกไม้
อืมดูหญ้าก็รกชื้นแฉะไปหมดปล่อยไว้ก่อนค่ะ
ต้องมายิ้มต้อง
รอให้หมดฝนก่อน
เราต้องมายิ้ม ต้อง
พาอัปเดต สวนหลังบ้านที่ฝนตกหนักชื้นแฉะ
ต้อง ต้องมายิ้ม
ตกหนัก
เอาเน็ตนะ
เพื่อนๆบางคนบาง
ต้องได้ยิ้ม
จังหวัดก็ไม่ตกเขาบอกให้ไปตกที่บ้านเขาหน่อย
ต้องยิ้ม
ที่นี่
ต้องมายิ้ม
ค่อนข้างจะตกดีค่ะช่วงกรกฎาสิงหากันยาค่ะตก ดู ชื้นแฉะหมดค่ะนี่ค่ะอุ้ยชำใส่กระป๋องกระป๋องเล็กๆ
เฮ้ย ที่คือเรื่องนี้นะผมเล็ก
ครับ
จะกำลังจะเป็น
ครับ
เป็นกของตัวต่อย
มาอัปเดตต้นอันนี้ นี่ค่ะต้นสาลิกาที่ชำไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยสองกิ่งเนี่ยยังสดชื่นไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ค่ะ
เอ อตกตุ้งตกตุ้งบังหอม
บ้าน บ้านสวนก็ทดลองเฉยๆนะคะ มาดูกระถางคะน้าเคียวเน่าตายหมดแล้วค่ะเหลือต้นนี้ต้นเดียว
เดี๋ยวอะไร จี บึง
เนี่ยค่ะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตุ้งเดียวตุ้งเดียว
ครับผม
ตุ้งตีตุ้งเดียวตุ้งเดียวบังดอม เออตุ้งเดียวบังน้องตัง
ปลูกยังสวยงามค่ะดูสิดินก็อย่างดีกระถางอย่างดีไว้ในร่มอย่างดีก็เน่าตายหมด เนี่ยค่ะ นี่เพิ่งย้ายปลูก ย้ายออกจากกระถางใหญ่มาลองปลูกใส่อันนี้ดูไว้ในร่ม จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ฟอยจะไปเล่นของยายจ๋านะมามามา มา อันนี้ต้นแสงเงินแสงทองเนาะอยู่ในร่มสวยงามมากค่ะ
น้ำปัด
ครับอย่าไปเล่นของยายจ๋าหนามปักหนามปักมานี่มาเร็ว นี่ค่ะ เหลือสี่กระถางค่ะนี่ค่ะจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้คอยลุ้นกันค่ะนี่ค่ะ เคียว นี่ค่ะ เคียวสีม่วงนี่ค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเน่าตายเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะเน่าแบบนี้ค่ะ ทยอยตายไปเรื่อยๆ